แมนยูเล็งขายชื่อสนามหลังเซอร์จิมต้องการระดมทุน มีรายงานนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับกำลังพิจารณาว่าจะขายลิขสิทธิ์ชื่อสนามในอนาคต หลังจากเซอร์จิมแรดคลิฟครับกำลังมองหาเงินเข้ามาสมทบทุนโปรเจกต์การปรับปรุงรังเหย้าหรือว่าสร้างสนามใหม่ครับ โดยแมนยูครับได้มีการพูดคุยกับสถาบันการเงินครับชั้นนำหลายเจ้าเลยนะฮะรวมถึงอย่าง Bank of America นะครับเพื่อมองหาทางเลือกสำหรับทุนครับที่จะนำมาใช้ในโปรเจกต์การสร้างสนามใหม่ หรือว่าซ่อมโอลด์แทรฟฟอร์ดเดิมครับซึ่งมันต้องใช้เงินระดับหลายพันล้านปอนด์ครับ โดยมีรายงานจากเดียแอตแลนติกครับบอกว่าณตอนนี้เนี่ยมีการพูดคุยกับธนาคารหลายที่เพื่อวางแผนเกี่ยวกับการใช้เงินดังกล่าวเข้ามาปรับปรุง หรือว่าอาจจะสร้างสนามใหม่ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ confirm นะครับว่าแมนยูเนี่ยจะเลือกสร้างสนามใหม่เลย หรือจะปรับปรุงของเดิมครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยมันต้องใช้เงินระดับพันล้านปอนด์ขึ้นทั้ง สอง ข้อครับไม่ว่าจะสร้างใหม่หรือซ่อมแซมเนี่ยต้องใช้เงินมหาศาลครับซึ่งณตอนนี้ครับผลประกอบการของแมนยูเนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่ดีเท่าไหร่ด้วยผลงานการเตะฟุตบอลในลีกก็ไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกรายได้ที่เข้ามามันก็อาจจะยากหน่อยครับก็เลยมีรายงานนะครับว่าตอนนี้เซอร์จิมแล้วก็บอร์ดบริหารครับกำลังมองหาการลดหนี้แล้วก็หารายได้เข้ามายังสโมสรครับโดยหนึ่งในทางเลือกก็คือการขายชื่อสนามครับอย่างเช่นอาร์เซนอลเป็นเอมิเรตสเตเดียมแมนซิตี้เป็นเอติฮัดสเตเดียมเนี่ยเขาก็ขายชื่อสนามเป็นสปอนเซอร์นะครับดังนั้นแมนยูอาจจะเปลี่ยนชื่อโอลด์แทรฟฟอร์ดให้เป็นชื่อของสปอนเซอร์เพื่อหาเงินเข้าสโมสรก็เป็นไปได้เพื่อเป็นการระดมทุนนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นการเก็บชื่อไว้นะครับอย่างเช่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่มีชื่อต่อท้ายนะครับก็ยกตัวอย่างครับอย่างบาร์เซโลนาเนี่ยจากสนามคัมป์นูก็เป็น Spotify คัมป์นูอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามาครับก็จะเป็นชื่อข้างหน้ายกตัวอย่าง Ineos ก็เป็น Ineos Old Trafford อะไรประมาณนั้นอ่านะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าชื่อสนามแมนยูตัดสินใจขายลิขสิทธิ์หรือไม่ก็เดี๋ยวรอดูครับว่าอนาคตของสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าสนามเหย้าของแมนยูเนี่ยจะเป็นอย่างไรแล้วก็ไอ้โปรเจกต์อันยิ่งใหญ่นี้ของทางเซอร์จิมกับอินีออสเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่แล้วผีแดงในยุคของเซอร์จิมจะเป็นอย่างไรบ้างก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ